อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมบอยข้าวเกรียบปลานะครับ บอยข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะครับอ่าก็เมื่อเช้านะครับอ่าได้ส่งนะครับข้อความนะครับข่าวข่าวสารนะครับในไลน์ร้านค้าของเราก็คือ ไลน์ แอด ฟิชชี่บอย นะครับว่าเช้านี้นะครับเวลา สิบโมงสิบนาทีอ่าเราจะมีนะครับไลฟ์พูดคุยกันนะครับกับผมนะครับบอยข้าวเกรียบปลานะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องของตัวข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบปลาปัตตานีของเรานะครับข้าวเกรียบของบอยข้าวเกรียบปลานะครับ ว่า นะครับข้าวเกรียบของเราเนี่ยมีดียังไงนะครับถึงได้ครองใจคนทั่วประเทศนะครับขายดิบขายดีครองใจลูกค้านะครับลูกค้าซื้อไปจำหน่ายซื้อไปรับประทานนะครับอร่อยนะครับอ่านำไปจัดจำหน่ายก็ขายดีนะครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับไม่ใช่เทน้ำเททิ้งนะครับไม่ใช่เททิ้งของเราอร่อยนะครับบอกตามตรงนะครับอร่อยมากๆนะครับก็วันนี้ก็คุยกันสบายๆนะครับเช้าวันนี้นะครับวันศุกร์วันจัดส่งสินค้าของเราด้วยนะครับก็ เดี๋ยวตอนนี้มีเตรียมสินค้าไว้แล้วนะครับก็รอแพ็คนะครับแล้วก็บรรจุเพื่อจัดส่งให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับลูกค้าที่สั่งจองกันเข้ามานะครับเราจัดส่งทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับถ้าเป็นสินค้าตัวข้าวเกรียบนะครับอ่าเราจัดส่งทุกจันทร์พุธศุกร์ตัดรอบ สิบโมงเช้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อนะครับสามารถที่จะเข้าไปในตัวของไลน์ร้านค้าของเรานะครับก็คือ ไลน์ แอด ฟิชชี่บอย นะครับแล้วก็ ส่งคำสั่งซื้อนะครับของท่านว่าท่านต้องการสินค้าตัวไหนประเภทไหนเนี่ยเข้าไป ที่ร้านค้าได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยตอบคอย ส่ง ข้อมูลต่างๆให้นะครับลูกค้าก็จะได้ทราบข้อมูลแล้วก็ เรื่องของการชำระเงินอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะส่งผ่านทาง ไลน์ร้านค้าของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในไลน์ร้านค้าของเรานะครับจะเป็น ตัวที่ เราเนี่ย มีการซื้อนะครับในส่วนของบริการนะครับในการจัดส่งข้อมูลข่าวสารให้กับลูกค้านะครับตัว ไลน์ แอดนะครับที่เป็น ไลน์ แอด ไลน์ แอด Fishy Boy ตัวนั้นนะครับก็ จะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เราสามารถที่จะ broadcast ไปให้ลูกค้าเนี่ยทราบได้ทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับใน ไลน์ แอดนะครับแต่ ไลน์ แอดเนี่ยมีข้อแม้อยู่นะครับตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะ add ท่านไปได้นะครับลูกค้าที่สนใจจริงๆเท่านั้นนะครับที่สามารถที่จะ add เข้ามานะครับแล้วก็ ทักทายเข้ามานะครับเป็นเพื่อนกับเรานะครับ อ่าก็สวัสดีนะครับ ถือโอกาสสวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทั้งที่เป็นลูกค้าเราแล้วก็ที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าเราที่อยู่ใน ไลน์ แอดด้วยนะครับ ที่เข้ามา รับชมในไลฟ์นี้นะครับ ก็เกริ่นมาพอสมควรนะครับ ก็วันนี้รอบจัดส่งนะครับ อย่างบางท่านนะครับที่ถามเข้ามานะครับ บางคนส่งกันโอนเงินกันเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่รอบส่งสินค้านะครับ ก็ยังไม่ได้ส่งก็มีทักมาเมื่อเช้าก็มีทักมาสอบถามนะครับ ว่าเอ๊ะส่ง โอนเงินเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ มี จัดส่งมีการจัดส่งให้นะครับอ่าอันนี้เจ้าหน้าที่เราก็แจ้งกลับไปแล้วนะครับ ว่าเราจัดส่งทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ สำหรับข้าวเกรียบปลา นะครับอ่าจันทร์พุธศุกร์ตัดรอบ สิบโมงเช้านะครับ ตัดรอบส่ง สิบโมงเช้านะครับอ่าถ้าท่านสนใจสินค้าเนี่ย ทักสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งโอนเงินนะครับ อย่าเพิ่งโอนเงิน เพราะบางทีท่านโอนเงินเข้ามาเนี่ยสินค้ามันหมดไปแล้วก็มีนะครับอ่าให้สอบถามกันเข้ามาก่อนนะครับ สอบถามกันเข้ามาก่อนว่า มีสินค้าตัวนี้อยู่ไหมยังมีอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีนะครับเจ้าหน้าที่ของเราก็จะตอบกลับท่านไป แล้วก็ส่งในเรื่องของตัว บัญชีในการโอนเงินนะครับ เข้าไปให้นะครับท่านจะได้โอนเงินแล้วก็ตัดรอบได้ตรงตามเวลานะครับ ในการจัดส่งแต่ละรอบ เราจัดส่งทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับ ถ้าเป็นสินค้าตัวข้าวเกรียบนะครับ เราจะส่งทุกจันทร์พุธศุกร์ตัดรอบ สิบโมงเช้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถที่จะเข้าไปในตัวของไลน์ร้านค้าของเรานะครับ